หมัดเหรอโอ้โห
พอแล้วผมว่าจะเลิกอยู่แล้ว
ฮะ
ต่อยทรงนี้ไม่เอาไว้ครับนี่ฮะเดี๋ยวดูครับว่าก่อนที่โปรเดียจะออกมาโพสต์เดือดมันเป็นยังไงครับ จังหวะที่เพชรสีนิลนะครับเจอกับทางชาลีครับ ต่อยลำตัวครับหมัดซ้ายครับตัดลำตัวเข้าไปเต็มๆเหมือนกันครับ มาพยายามตีเข่าขวาครับเพชรสีนิลมาครับแต่ว่าโดนหมัดขวาอีกทีครับแล้วก็หล่นลงไปครับ เรียบร้อยครับ ก็เป็นจังหวะที่เกิดขึ้นแล้วครับหลังจากมีดราม่าระอุพอสมควรครับในเรื่องราวของกีฬาหมัดมวยครับเพชรสีนิลเพชรเกียรติเพชรนะครับก็ได้มาเปิดใจหลังแพ้น็อกยกสองให้กับชาลีสิงห์มาวินในศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ที เค โอ วันอาทิตย์ที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวทีมวยราชดำเนินนะครับเดี๋ยวเรามีคลิปที่น้องออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านทาง เอส เอ็ม เอ็ม มวยไทยรายวันด้วยนะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโปเดียครับไล่เพชรสีนิลกลับบ้านนะครับโปเดียเพชรเกียรติเพชรครับก็บอกว่าทำเสียชื่อนะครับหลังจากที่เพชรสีนิลเนี่ยก็แพ้น็อกเนาะแฟนมวยเซียนมวยก็โหครับน็อกทิ้งตัวง่ายเกินไปเจ้าตัวเองก็ยืนยันแล้วครับว่าไม่ได้ล้มโดนต่อยเบ้าตาเต็มๆอนาคตอาจจะเลิกชกมวยเพราะว่าอายุมากแล้วในศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรเนี่ยก็อาจจะสิ้นสุดแล้วก็ว่าได้ ส่วนโปเดียเองก็โพสต์เลยครับเขาบอกว่าไม่ต้องกังวลครับผมไล่กลับบ้านแล้วครับมวยที่ทำให้ผมต้องเสียชื่อทำให้ผมโดนด่าก็ควรต้องแยกย้ายแยกทางกันนะครับก็ไม่ได้บอกว่าล้มหรือไม่ล้มอะไรนะครับน้องก็บอกจริงๆกับผมโดนเบ้าตานะครับเจ็บจริงนะครับเจ็บจริงเจ็บจี๊ดเลยก็เป็นข่าวข่าวครับว่าโปเดียนะครับกับเพชรสีนิลเพชรสีนิลเองก็บอกเลยครับผมอายุเยอะแล้วก็อาจจะต้องเลิกนะครับในขณะที่โปเดียบอกว่าผมไล่กลับบ้านแล้วก็เป็นสรุปข่าวครับที่นำมาฝากกันแล้วก็ความเคลื่อนไหวทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้ครับไม่ได้มีการล้มมวยแต่อย่างใดนะครับ
โดนอะไรเนี่ย
โดนหมัดครับโดน
ฮะ โดนโดนอะไรนะ
เบ้าตาแล้วโดนหมัด
เรือ หมัดเหรอโอ้โห
พอแล้วผมว่าจะเลิกอยู่แล้ว
ฮะ
เลิกเลิกพอแล้ว
เอ้าทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
อายุเยอะแล้ว
อายุเท่าไหร่
เข้าสามสิบสองครับ
เรือเข้าสามสองวันนี้ชกสั่งลาเหรอ
ไม่ครับก็ตอนแรกว่าจะชกต่อแล้วทีนี้ผมว่า
เออ
มันร่างกายตัวเองไม่ไหวนะครับ
เหรอไอ้ต้องดูยกแพ้น้อยยกไหนนะ
ยกสองครับ
แพ้โอ้แต่ดูยกแรกอยู่ดูดูดีนะ ใช่ไหมดูดี ไปแพ้น็อกชาลี